ห้ามพลาด สัมภาษณ์งานยังไงให้ได้งาน เปิดจุดแข็งเรื่องงานทั้ง 12 ราศี ใครที่กำลังมองหางานที่ใช่ มาเพิ่มโอกาสให้ได้งานดีๆ ด้วยการนำเสนอจุดแข็งเสริมดวงของเราเอง ให้ HR นั้นเก็บเราไว้ในใจ รับรองว่าได้งานที่ตรงใจแบบไม่หลุดมือแน่นอน ว่าแล้วจุดแข็งของแต่ละราศีนั้นมีอะไรไปฟังกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ชบาด้วยนะคะ ราศีมังกร เรียกได้ว่ามีบุคลิกดี โดดเด่นเน้นมีออร่า จะทำให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น คนราศีมังกรนั้นสามารถทำได้ แถมยังเป็นที่ยอมรับอีกด้วย ทริคนั่นก็คือ สร้างลุคให้น่าเชื่อถือ เดินเข้าบริษัทแบบมั่นใจฉบับมิสแกรนด์ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์เอาไว้ รับรองงานมาแน่ๆ ราศีกุม คนกุมนั้นไม่ใช่คนประเภทออกความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นคนที่มีไอเดียแปลกใหม่ สร้างสรรค์จินตนาการนั้นเลิศพร้อมต่อยอดงานให้ปังจนฉุดไม่อยู่ ทริคนั่นก็คือต้องโน้มน้าวด้วยการ present ไอเดียเจ๋งๆ ใครก็อยากได้มาร่วมงานราศีมีน เวลาสัมภาษณ์ชาวราศีมีนต้องยิ้มหวานปานน้ำผึ้งเข้าไว้นะคะ แสดงเสน่ห์ออกมาให้มากกว่าปกติ ด้วยรอยยิ้มหวานๆน่ารักสดใส จะทำให้ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเลยแหละ เพราะคนมีนนั้นจะมีความสามารถในการเข้าสังคมมากกว่าทำงานเก่ง ข้อดีตรงนี้จะช่วยให้ได้งานปังๆแน่นอนราศีเมษ สิ่งที่ดีมากสำหรับชาวเมษนั่นก็คือเป็นคนคิดบวก เป็นข้อดีที่จะทำให้มองไปข้างหน้าได้โดยไม่ฝังใจกับอดีต แสดงจุดแข็งโดยการพูดตรงๆอย่างจริงใจ ฟาดให้เต็มที่ ถามปุ๊บตอบปั๊บ รับรองว่างานที่ใช่ไม่ไปไหนชัวร์ราศีพฤษภจุดแข็งของชาวราศีพฤษภนั่นก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจและความพยายามที่มาพร้อมกับ skill สุดพิเศษสุดว้าว ให้นำประสบการณ์อันโชกโชนแบบนักสู้ชีวิตมาใช้ในการสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วเขาก็จะได้เห็นในความพยายามที่มีแต่ปังมีแต่เลิศชาวราศีเมถุนต้องบอกว่าเก่งและทำได้ทุกอย่าง เรียนรู้ไวแถมยังมีความรวดเร็วอีกด้วย อาจจะคิดว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนทั่วไป แต่ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะทำได้แบบนี้ ความเรียนรู้เร็วกระชับ ฉับไว หลายๆบริษัทต้องมีทำให้เต็มที่รับรองไม่มีพลาดราศีกรกฎ ความ friendly และความเป็นมิตรของชาวราศีนี้ต้องบอกว่าพิชิตใจ HR แน่นอน เพราะจะทำให้ทีมนั้นมีแต่ความ relax ในการทำงาน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ถ้ามีคนร่าเริงสดใสสักคนในทีม งานหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นราศีสิงห์จุดแข็งของชาวราศีนี้ คือมีความแข็งแกร่งดุดัน มีความรับผิดชอบสูง เป็นผู้นำได้ทุกสถานการณ์ ทุกบริษัทมักจะหาผู้นำดีๆ เจ๋งๆสักคน ชาวราศีสิงห์นี่แหละจะดึงดูดความเป็นผู้นำได้ดี เห็นปุ๊บว้าวปั๊บคนนี้แหละที่จะนำพาทีมให้ประสบความสำเร็จได้ ราศีกันต้องบอกว่าชาวราศีกันนั้นเป็นคนที่คาดเดาอนาคตได้ดี เป็นจอมวางแผนแล้วก็เตรียมการแบบเต็มระบบ มีความเนียบความสมบูรณ์แบบ งานเร่งงานด่วนแค่ไหนก็ไม่หวั่น ตอนสัมภาษณ์ถ้าพูดถึงการเตรียมการหรือการวางแผนงานแล้วก็ออร่าคนดวงได้งานจับไม่ปล่อยแน่ๆชาวราศีตุลต้องบอกว่าทักษะการสื่อสารยอดเยี่ยมต้องยกให้กับชาวราศีตุลนี่แหละค่ะเพราะคนต่างยอมรับและยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว แทนที่จะเน้นไปที่จุดแข็ง ให้ใช้วาจาหว่านล้อมโน้มน้าวให้ HR เคลิ้ม พูดดีวางตัวดี งานที่รอคอยไม่ไปไหนไกลชาวราศีตุลแน่นอน ชาวราศีพิจิกค่ะ มักจะเป็นคนที่ช่างสำรวจแล้วก็ช่างสังเกตอะไรอย่างลึกซึ้ง เป็นไปได้ให้ศึกษาข้อมูลของบริษัทแบบเต็มคาราเบลไว้ก่อนนะคะ สัมภาษณ์ทั้งทีจะได้ไม่ตายไหม ข้อมูลแน่นแบบเป๊ะปัง แต่บอกก่อนนะว่าอย่าพูดแบบท่องสคริปต์มา เน้นพูดให้เป็นธรรมชาติเหมือนไม่ได้ท่องอะไรมาจะดีที่สุด และสุดท้ายชาวราศีธนู จุดแข็งของชาวราศีธนูคือความกระตือรือร้น มี passion สูง พร้อมสู้กับทุกปัญหาที่ขวางหน้า ถ้าพูดถึงความสามารถในการลงมือทำ จะทำทันทีก่อนที่หัวหน้าจะสั่ง ทำงานได้แบบไม่มีข้อแก้ตัว หลังจากสัมภาษณ์เสร็จรอรับข่าวดีได้เลย
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ